สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้วันที่อ่าวันที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบเมษายนนะครับ ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็มาทำคลิปนะครับมาพบปะกับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับช่อง Big Survey นะครับผมนะนะครับแต่พี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ อย่าลืมนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ วันนี้ผมมีรุ่นสร้างบารมีหลวงพ่อพัฒน์นะครับมา มาให้รับชมนะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามนะครับเหรียญสวยนะครับกระแสกระแสร้อนแรงนะครับ จัดพระจัดสร้างปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับในช่วงนี้นะครับ นะที่ผมเอามานะครับ นะรุ่นสร้างบารมีนะครับผมนะหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับ นะการันตีนะครับ การันตีเนื้อเงินในลังมีอยู่สามเหรียญนะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมได้เนื้ออะไรนะครับ อืม นี่ครับ เป็นผมได้ทองแดงซาตินนะครับลงยาเขียวนะ ยาเขียวเหนียวซับนะครับผมนะแล้วก็ลงยาจีวรนะสวยๆแบบนี้นะฮะ นะนี่เป็นอีกหนึ่งเหรียญอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ น่าเก็บเช่าหาบูชานะครับ นะเหรียญสวยนะแล้วก็ คน ต้องบอกว่านิยมนะครับคนนิยมเลยเป็นเหรียญนิยมเลยนะครับ เนี่ยด้านล่างนะครับมาดูด้านล่างนะ เขียนว่าสร้างบารมีนะแล้วก็ น่าจะเป็น น่าจะเป็นท้าวเวสนะครับน่าจะเป็นหน้าของ ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนี่นะ เพราะว่าด้านหลังเหรียญเป็นท้าวเวสนะครับสวยๆนะครับรุ่นนี้นะเป็นด้านหน้าเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับด้านหลังเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม นะครับนี่ครับด้านหลังแบบนี้นะ เนี่ยดอเด็กนะครับผมทองแดงนะครับแต่ว่าเป็นงานซาตินนะสวยๆนะรหัสโค้ดสองหลักด้วยนะ สี่เก้านะรหัสโค้ดสี่เก้านะ เนี่ยท้าวเวสสุวรรณครับสวยๆแบบนี้นะฮะ เนี่ยยืนองค์เต็มองค์นะ เป็นงานที่ละเอียดมากนะพุทธศิลป์สุดยอดเลยนะ แล้วก็มีอักขระเลขยันต์ล้อมรอบนะครับ เป็นเหรียญที่คมชัดนะไม่ต้องส่องก็เห็นชัดนะ <coughs> สำหรับรุ่นนี้นะ นี่ครับ เหรียญสวยคมนะครับผมนะ ท้าวเวสนะครับดูครับ เหรียญงานซาตินนี่ดูเข้มขลังนะ เป็นงานที่ดูเข้มขลังดูแบบ แนวแบบคลาสสิกหน่อยนะครับ นะครับ เหรียญสวยนะ นะมียันมีอะไรนะผมนะยันพุทธซ้อนเลยนะฮะ นี่ครับ นะลงยาสวยงามนะครับเนี่ยลงยาเขียวด้วยนะเป็น เป็นสีที่อ่า คนนิยมกันเลยนะครับเหรียญนี้นะสีเขียวนะ สีเขียวสีแดงอะไรประมาณนี้นะนี่ก็คุยพื้นนะครับผมนะงานคุยพื้นสวยๆเลยนะ งานคุยพื้นมือนะครับ คุยพื้นมือนะครับผมนะ นี่ก็เขียน นะด้านข้างนี่ก็ เขียนว่าพระครู นิวิตปุญญากรนะครับ นะหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญากโมนะชื่อเต็มๆเลยนะเนี่ย วัดห้วยด้วนนะครับ อำเภอหนองบัวนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นะเหรียญสวยๆแบบนี้นะใบหน้าคมชัดนะครับผมนะ ลงยางานก็สวยงามนะลงยานะครับงานลงยาสวยงามนะ นะ ในลังการันตีเนื้อเงินสามเหรียญนะมี เงิน หน้าทองคำหนึ่งเหรียญนะแล้วก็เงินลงยาพิเศษสองเหรียญนะครับเป็นเป็นสามเหรียญในลังนะแล้วก็ สำหรับแถมยกลังก็ นะฮะชุดแถมยกลังนะครับรูปไข่นะครับเอ่อรูปรูปหล่อนะครับเป็นเป็นงานรูปหล่อนะฮะ ท้าวเวสสุวรรณนะขนาด เจ็ดนิ้วนะครับ นะองค์ใหญ่ๆองค์ยืนเลยนะเป็น เป็นองค์ลอยเลยนะครับองค์ใหญ่ๆนะเจ็ดนิ้วนะครับผมนะ นะเป็นแถมยกลังนะใครที่ บูชามาแบบยกลังนะก็จะได้แถมยกลังเป็นรูปหล่อท้าวเวสนะครับ ในลังมีงานลงยานะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะเยอะนะครับ งานงานชุบ สอง เค สาม เค นะแล้วก็ชุบแบ็คโรเดียมนะครับ สี่ เค นะครับ นะ ราคา ราคาตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่ห้าร้อยนะครับสี่ร้อยถึงห้าร้อยนะครับเป็นราคาออกวัดนะผมบอกไว้ก่อนนะ นะ ออกมาแล้วนะครับประมาณ ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับประมาณนี้ครับเหรียญนี้นะครับ ต้นต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองนะ นะออกออกประมาณเดือนมีนาเมษานะประมาณนี้นะก้ำกึ่งนะ ออกนะแต่ค่าสร้างนี่ก็ อาจจะเหรียญเนี่ยอาจจะสร้างปีที่แล้วนะแล้วมาออกปีนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะเพราะว่า บางรุ่นเอาปลุกเสกหลายวาระนะครับก็อาจจะปลุกเสกข้ามปีนะ ปลุกเสกอีกสร้างอีกปีหนึ่งนะครับแล้วก็ปลุกเสกมาเรื่อยๆนะจนถึงวันกำหนดนะครับรับพระนะบางรุ่นยังกำหนดรับรับพระยังต้องเลี่ยนไปนะยังต้องมีดราม่ากันเกิดขึ้นนะ นะ ก็มีก็มีอยู่นะครับผมนะไม่ใช่สร้างแล้วปลุกเสกแล้วออกเลยไม่ใช่นะพระนะครับผมนะบางครั้งต้องสร้างข้ามปีนะปลุกเสกหลายวาระนะฮะ บางครั้งบางครั้งนะสามวาระห้าวาระนะครับ บางครั้งก็เก้าวาระก็ยังมีเลยนะ นะครับปลุกเสกนะครับอย่างรุ่นนี้ก็ปลุกเสกหกวาระด้วยกันนะครับ นะรุ่นนี้ก็ปลุกเสกหกหกวาระเลยนะครับผมนะเกจิอาจารย์นะมากมายทั่วฟ้าเมืองไทยนะ นะเกจิหลายๆหลวงพ่อนะครับ นะหลายๆเกจินะปลุกเสกร่วมกันนะปลุกปลุกเสกตั้งหกวาระนะครับผมนะก็ปลุกเสกหลายวัดอยู่นะครับผมนะหลักๆถ้าเป็นท้าวเวสนี่ก็จะต้องมีวัดจุฬานะครับพระปลุกเสกนะ นะ อย่างสมมุติอันนี้รุ่นของหลวงพ่อพัฒน์นะฮะท้าวเวสอย่างนี้นะฮะก็อาจจะปลุกเสกวัดจุฬาวัด นะฮะหลายๆวัดนะครับผมนะ วัดจุกกระเซอนะครับนะแล้วก็มาจบที่วัดห้วยด้วนนะก็หลายๆวัดนะครับผมแต่ละวัดนะ เนี่ยรุ่นนี้ก็หกวาระด้วยกันนะครับเป็นวิธีดีวิธีใหญ่นะ วิธีเข้มขลังนะครับผมนะพิธีดีนะ นะเป็นเหรียญมูลนิธิร้อยปีจัดสร้างนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะ นะมูลนิธิจัดจัดสร้างนี่ก็เป็นเหรียญที่สวยงามทุกเหรียญเลยนะทุกรุ่นนะฮะที่เอามานะมูลนิธินะมูลนิธิจัดสร้างนะ นะเหรียญที่สวยนะครับผมนะเขาสร้างเขาทำเหรียญออกมาสวยนะ อาจจะเป็นช่างที่ฝีมือดีนะในการ ในการทำพระสร้างพระนะ นะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะฮะ มูลนิธิจัดสร้างนะฮะร้อยปีนะหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม จำนวนการจัดสร้างก็ ไม่เยอะนะฮะแค่ร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบลังนะฮะ ร้อยห้าสิบลังนี่น้อยมากนะครับผมนะใครไม่มีก็รีบเช่าหาบูชานะฮะ ก็คิดว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับผมนะเพราะว่าจัดสร้างน้อยนะ จัดสร้างน้อยร้อยห้าสิบลังนะฮะ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็ สมทบทุนนะครับสร้างเจดีย์นะครับผมนะสร้างเจดีย์กลางน้ำนะครับวัดห้วยด้วนนะครับ นะสำหรับรุ่นนี้นะ นะ สร้าง สมทบทุนสร้างวัดเจดีย์นี่แหละครับนะเจดีย์กลางน้ำหลวงพ่อพัฒน์นี่แหละเป็น เป็น จัดสร้างที่ยิ่งใหญ่นะครับผมใหญ่มากนะ นะตอนนี้ก็น่าจะ เสร็จไปเยอะแล้วนะนะครับนะแต่ละรุ่นที่สร้างปีนี้หรือปีที่แล้วก็ส่วนมากก็จะสมทบทุนนะครับสร้างนะครับเจดีย์กลางน้ำนะครับหรือว่า หลวงพ่อองค์องค์ยืนนะครับองค์ใหญ่ที่หน้าวัดนะครับ นะ มูลมูลนิธิจัดสร้างนะรุ่นนี้นะครับสร้างน้อยร้อยห้าสิบลังนะครับผมนะ วัตถุประสงค์นะครับชัดเจนนะผู้สร้างนะครับผมนะ นะ เหรียญสวยนะครับเหรียญสวยมากนะรุ่นนี้นะใครยังมีแล้วก็ยินดีด้วยนะครับบางท่านอาจจะเก็บไว้หลายเหรียญเลยนะครับบางท่านอาจจะมีไว้เป็นลังนะครับก็ว่ากันไปนะ เหรียญสวยๆแบบนี้นะ นะหายากนะครับผมนะ มูลนิธิจัดสร้างนี่ทุกรุ่นเลยนะผมว่าสวยๆอย่างนั้นนะฮะ นะ นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามนะครับผมนะ สำหรับรุ่นนี้นะฮะ เอามาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะฮะ เหรียญสวยๆเลยนะครับผม เนี่ยตลับพระก็ ด้านหน้าก็ใสๆแบบนี้นะไม่ได้ อะไรมากนะครับผมนะเนี่ยตลับสีครีมนะด้านหลังด้านหน้าใสๆนะ ไม่ใช่ตลับทึบอะไรนะ ถ้าเป็นวัดสร้างหรือว่ามูลนิธิมูลนิธิสร้างนะครับก็จะประมาณนี้ตลับพระนะ นะครับบางรุ่นนี่วัดสร้างนี่ไม่ต้องลุ้นเนื้อก็มีนะแบบใสๆเห็นเห็นพระแบบนี้เลยก็มีนะครับก็มีเหมือนกันนะครับผม นะ นะถ้าเป็นทีมงานอื่นสร้างก็อาจจะทึบๆนะครับทึบๆหน่อยนะ ส่วนมากจะทึบหมดครับไม่เห็นนะเนี่ยครับอย่างรุ่นเนี่ย นะครับทึบหมดนะครับเนี่ยนี่ก็ วัดจุฬานะเนี่ยทึบหมดเลยครับแบบนี้นะ นะอันนี้ มี ฟองฟองน้ำนะครับปิดไว้แค่นี้เองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับรุ่นนี้นะครับผม นะครับใครชอบนะครับคลิปนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะช่อง Big Survey นะฝากไว้นะครับอีกหนึ่งช่องเลยนะครับผมนะก็จะมี คลิปนะครับเอ่อมีคลิปมีแต่ละรุ่นนะครับพระนำมานำเสนอ นะมาให้ พี่ๆนะได้รับชมแบบนี้นะบ่อยๆนะครับผมนะแต่ละรุ่นนะครับก็จะเอามาทำคลิปให้รับชมไว้นะฮะ อันนี้ สำหรับรุ่นนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ นะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับผมนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับช่อง Big Survey นะครับผมนะ นะเดี๋ยวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ